เปลี่ยนคนจนให้เป็นคนรวยด้วยวิธีหลอกสมอง คนจนกับคนรวย คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่แตกต่างกันคำตอบคือความคิดครับ มีคนแย้งทันทีว่าต้นทุนชีวิตเราไม่เท่ากัน คนรวยเกิดมามีเงินมีทุนอยากทำอะไรก็ทำได้ ชีวิตยังไงก็ประสบความสำเร็จ ซึ่งถ้าคิดในแง่นี้หมายความว่าเราไม่มีทางได้รู้จักกับลีกาซิงมหาเศรษฐีชาวฮ่องกง ที่ครั้งหนึ่งเขาก็เริ่มจากการเป็นคนจนในโรงงานพลาสติก รวมถึงเราอาจจะไม่ได้รู้จักสตีฟ จ็อบส์ที่ชีวิตวัยเด็กก็ยากจนแถมครอบครัวยังทอดทิ้ง ในความเป็นจริงคนเหล่านี้ก้าวจากศูนย์มาถึงขั้นเศรษฐี สิ่งเดียวที่เขามีแต่เราไม่มีคือวิธีคิด ใครอาจจะมองว่านี่คือเรื่องไร้สาระ แต่มีงานวิจัยจากญี่ปุ่นที่ศึกษาด้านสมองมากกว่า 45 ปี พบว่า 99% ของสิ่งที่สมองของคนเราเชื่อว่าถูกต้องนั้น ล้วนคือภาพลวงตา เช่น ไม่มีเงินเก็บ ตกงาน ชีวิตไม่ประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งเป็นผลมาจากภาพลวงตาที่สมองสร้างขึ้นทั้งนั้น มนุษย์บนโลกมี 2 ประเภทคือ คนที่สร้างภาพลวงเชิงลบ และคนที่สร้างภาพลวงเชิงบวก คนเราส่วนใหญ่ถูกกับดักของภาพลวงเชิงลบทำให้หลายสิ่งในชีวิตไม่เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น และหลายคนก็เชื่อไปแล้วว่าคงเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ทั้งที่จริงแล้วทุกอย่างที่สมองเรารู้สึกนั้นคือภาพลวง ดังนั้นเราเลือกได้ว่าจะเปรียบเทียบให้ภาพลวงนั้นเป็นเชิงลบหรือเชิงบวก หากเปรียบเทียบกับคอมพิวเตอร์ ก็เหมือนกับการถอดเอาหน่วยความจำเชิงลบออก แล้วใส่หน่วยความจำเชิงบวกเข้าไปแทน มีหนังสือเล่มหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้และอธิบายทุกอย่างได้ชัดเจน ชื่อหนังสือคือ หลอกสมองให้ลองคิดกลับด้าน เขียนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารสมอง Super Brain Training ซึ่งเป็นที่ปรึกษาธุรกิจให้กับบริษัทชั้นนำในญี่ปุ่น ซึ่งพอลองดูผลสรุปเนื้อหาจะพบว่ามีเรื่องที่น่าสนใจที่บอกเราได้ชัดเจนว่า สิ่งที่เราคิดว่าจน สิ่งที่เราคิดว่าทำไม่ได้ สิ่งที่เราคิดว่าคนอื่นเขามีต้นทุนชีวิตที่ดีกว่า นั่นก็เพราะเราคิดไปเองฮะ เป็นพลังด้านลบ ที่ทำให้เราหยุดอยู่กับที่และไม่ทำให้ชีวิตเรารวยได้สักที ลองดูว่าจริงไหม เราทุกคนมีศักยภาพเต็มเปี่ยมเท่ากัน ตอนเด็กเราลุกแล้วล้มมาเป็นร้อยครั้ง แต่ก็ยังลุกขึ้นยืนและพยายามเดินทุกครั้ง ในที่สุดเราก็บรรลุเป้าหมายและเดินได้ในที่สุด คำถามคือ ความรู้สึกนั้นหายไปไหน ในเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่เราจึงยอมแพ้อะไรง่ายๆนะฮะ หลังจากพลาดไปเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเอง สมองจะรู้สึกสุขหรือทุกข์เพราะการทำงานของอะมิดาลาในสมอง เมื่อสมองได้รับการกระตุ้นจากสิ่งเร้าภายนอก จะหลั่งสารสื่อประสาทโดพามีน ที่มีฤทธิ์คล้ายมอร์ฟีนออกมาทำให้ตื่นตัวและกระฉับกระเฉง และเมื่อสมองอยู่ในภาวะสุขก็จะเกิดความรู้สึกอยากทำอะไรบางอย่าง ดังนั้นจงหมั่นชมคนในครอบครัวให้สมองของเขาหรือเธอหลั่งสารโดพามีนออกมา จะทำให้พวกเขามีความสุข คนที่จะประสบความสำเร็จต้องเริ่มจากการทำให้คนในครอบครัวเรามีความสุขได้ก่อน ตัวอย่างเช่น ถ้าเราถามตัวเองหรือมีคนมาถามว่า ทำไมถึงทำไม่ได้นะ สมองก็จะส่งข้อมูลที่เป็นเหตุผลของการทำไม่ได้ออกมา และรับข้อมูลทำไม่ได้ซ้ำเข้าไปอีก ในทางตรงกันข้ามนะครับ หากถามตัวเองหรือได้รับคำถามว่าทำอย่างไรถึงจะทำได้ สมองก็จะสร้างข้อมูลวิธีทำให้ได้ ส่งออกมาและรับข้อมูลซ้ำกลับเข้าไปว่าทำได้ แม้แต่การทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน หลายคนอาจจะมองตัวเองว่าโคตรซวย เจอเจ้านายโคตรแย่ แต่ถ้าเราอยากจะเสริมโชค จงอย่าสร้างศัตรูขึ้นมาในสมองเด็ดขาดครับ เป็นภาพลวงที่ไม่ดีนะครับ ถ้ามีเจ้านายที่เข้มงวดมาก คนที่เชื่อตนเองเป็นคนโชคดีจะมองว่า อ๋อ เราทำงานเก่งขึ้นได้ก็เพราะคนคนนี้ ให้เราคิดแบบนี้ครับผม คนที่ต้องการพลังเชิงบวกให้ชีวิตประสบความสำเร็จ ทุกครั้งก่อนนอน อย่าคิดในสิ่งที่มันเลวร้ายครับ แต่ให้มองในด้านดี บอกตัวเองทุกครั้งก่อนนอนว่า ผ่านมาได้อีกวันหนึ่งโชคดีจริงๆเรา วิธีที่จะมีสมองที่คิดเชิงบวกอยู่เสมอ แม้กระทั่งเวลาเผชิญกับความทุกข์คือ การสร้างภาพลวงที่ดีขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับ วิธีหนึ่งคือสร้างคำพูดเป็น keyword มาปรับสมองอารมณ์ เช่นคำว่าขอบคุณ เช่น ขอบคุณนะที่สร้างอุปสรรคให้เราฟันฝ่า หากมีความเชื่อมั่นในตนเองได้แล้วว่า สมองจะเข้าสู่ภาวะสุข จึงรู้สึกสนุกไปกับความยากลำบากได้ ซึ่งทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปอีกด้วย ทั้งนี้ในแนวคิดหลอกสมองดังกล่าว เชื่อว่ามนุษย์จะประสบความสำเร็จได้ต้องอาศัยพลัง 3 อย่างคือ 1. พลังเชื่อว่าตนเองโชคดี 2. พลังรู้สุข คนที่มีพลังนี้จะมีพลังสร้างสุขให้คนอื่นได้ด้วย 3. พลังรู้คุณ หากมีข้อนี้จะรู้สึกขอบคุณออกมาจากใจจริง เช่นในครั้งหนึ่งคุณซาคิจิ โทโยตะ ผู้ก่อตั้งกลุ่มบริษัทโตโยต้าได้จัดงานเลี้ยงขอบคุณ พิธีการสุดท้ายคือ คุณซาคิจิจะขึ้นไปกล่าวสุนทรพจน์บนเวที แต่เขาเอาแต่ก้มหน้าไม่พูดอะไร คนในงานต่างสงสัย แต่เมื่อมองไปที่เวทีก็พบว่าคุณซาคิจิกำลังร้องไห้อยู่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ยอมพูดนะ แต่เขาพูดไม่ออก คุณซาคิจิยืนเงียบถึง 5 นาที จนพนักงานต้องพากลับไปนั่งที่เก้าอี้ แม้จะไม่ได้พูดอะไร แต่คนในงานต่างก็คิดเหมือนกันว่า โชคดีที่ได้ทำงานกับซาคิจิ นี่คือพลังที่รู้คุณของผู้ก่อตั้งโตโยต้าที่สื่อไปถึงทุกคนได้โดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำ ซึ่งจากแนวคิดทั้งหลายเหล่านี้ก็พอจะสรุปเป็นวิธีสร้างสมองให้คิดบวกได้ 5 วิธีคือ 1. อย่าหลงเชื่อความคิดวูบแรก เมื่อสัมผัสแรกส่งข้อมูลมาถึงสมอง สมองจะเชื่อมโยงสิ่งทั้งหมดเหล่านี้เข้ากับประสบการณ์เดิมที่เคยเกิด เราจึงรู้สึกกับบางสถานการณ์หรือเรื่องราวตรงหน้ามากหรือน้อยเกินไป ซึ่งล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดความผิดได้ทั้งนั้น อย่างเช่น เห็นคนที่เขามีเงิน เขารวย ความคิดวูบแรกก็ตัดสินไปแล้วว่า เขารวยมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ เราพยายามแค่ไหนก็ทำไม่ได้หรอก ข้อที่ 2 เชื่อว่าความคิดของเรามีพลังพิเศษ จะสัมผัสกับข้อแรกเมื่อตัดสินใจไปว่าทำไม่ได้ลงไปแล้ว สมองก็จะปลดปล่อยพลังด้านลบบางอย่างที่ไปขัดขวางความคิดด้านอื่นให้หยุดทันที เพราะสมองเชื่อว่าทำไม่ได้ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าคิดในแง่บวก คิดว่าเราทำได้ สมองจะปล่อยสารที่กระตุ้นให้เราคิด เราอยากทำเราพยายาม สิ่งที่คิดว่าเราทำได้สุดท้ายเราต้องทำได้ ข้อที่ 3 ทันทีที่บังเกิดความคิดด้านลบ ความสุขก็จะหมดลงโดยฉับพลัน คนที่จะประสบความสำเร็จ เขาจะทำไม่ได้ ถ้าชีวิตไม่มีความสุข ลองคิดดูครับกับการที่เราต้องทำอะไรสักอย่างที่ฝืนใจทำแบบที่ตัวเองไม่อยากทำทำทั้งที่ใจคิดอยู่ตลอดว่าทำไม่ได้รวยไม่ได้ นั่นคือการบั่นทอนความสุขในตัวให้หมดลง และความสำเร็จก็บังเกิดไม่ได้เช่นกัน ข้อที่ 5 สั่งสมองปรับนิสัยเพื่อให้สมหวัง การใช้วิธีหลอกสมองก็จะช่วยปรับนิสัยและพฤติกรรมของเราให้เข้าใกล้คำว่าสำเร็จเร็วขึ้น ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ เราเชื่อว่าเราทำแล้วมีความสุข นิสัยของเราก็กล้าลุยกล้าเสี่ยง พฤติกรรมของเราก็จะขยันนะฮะและมุมานะอย่างเต็มที่ ที่สำคัญเมื่อเจออุปสรรคอะไร แทนที่จะคิดท้อ ถ้าเรามองว่านี่คืออีกขั้นหนึ่งที่เราใกล้จะประสบความสำเร็จ ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราก้าวต่อไป และถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้เร็วขึ้นนะฮะ ทั้งนี้หลายคนอาจจะมองว่าข้อมูลเหล่านี้มันไร้สาระ ซึ่งถ้าคิดเช่นนั้นแสดงว่าความคิดยังติดลบอยู่นะฮะ และเป็นอุปสรรคข้อหนึ่งที่บอกว่าทำไมชีวิตคุณยังไม่รวยหรือไม่ประสบความสำเร็จสักที ทางตรงกันข้ามนะครับ คนที่คิดว่าข้อมูลนี้ดี ขอบคุณข้อมูลดีๆ ที่ทำให้เราได้เอาไปใช้ และลองเอาไปใช้จริง ความคิดก็จะเป็นบวกครับ ชีวิตก็จะเดินหน้า ความสำเร็จที่ตั้งใจก็เข้าใกล้เรามาอีกก้าวหนึ่งแล้ว โอเคครับสำหรับเปลี่ยนคนจนให้เป็นคนรวยด้วยวิธีหลอกสมองนะฮะก็จบลงนะครับ ผมอยากให้ทุกคนฟังแล้วเอานำไปใช้นะครับผมเอาไปใช้จริงๆนะครับ เราคิดบวกครับ มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแน่นอนครับ คิดว่าเราจะสำเร็จ เราก็จะสำเร็จ ถ้าเราคิดว่าเราทำได้ เราก็จะทำได้ครับผมนะฮะหลอกสมองตัวเองนะฮะคิดว่าเราจะมีเงินล้าน เราจะมีเงิน 10 ล้าน เราจะมีเงิน100 ล้าน เราทำได้ เราต้องทำได้นะฮะถ้าเราคิดว่าเราทำได้ มันต้องได้แน่นอน ขอให้ทุกคนมีเงินล้าน พันล้านร้อยล้านหมื่นล้าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ